ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันยืนหนึ่งหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดวันนี้ครับหมอซันมาสอนท่าบริหารแก้การปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมครับสิ่งสำคัญข้อเข่าเสื่อมมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการสูญเสียกันมีการน้ำและมีการเสียดสีกันในข้อใช่ไหมครับสิ่งที่คุณจะทำท่าบริหารให้มันช่วยกันนะครับคุณต้องทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้คุณแข็งแรงครับภาษาในการอังกฤษเรียกว่า quadriceps exercise คือกล้ามเนื้อตรงนี้โอเคไหมรายการเหยียดขามาอย่างนี้แล้วก็กระโดดข้อเท้าขึ้นแล้วก็ตึงขานับ1 ถึง 10แล้วคุณก็ผ่อน นึกภาพปะแต่คนส่วนใหญ่ทำผิดทำไงครับทำอย่างนี้ฮะยกสูงขึ้นบ้างอย่างนี้บ้าง สะบัดบ้างอย่างนี้บ้างอย่างนี้ครับมันยิ่งทำให้เข่าคุณฝีกันมากขึ้นนึกภาพปะเพราะฉะนั้นครับแค่นั่งตั้งฉากเหยียดขาตรงแล้วกระโดดข้อเท้าขึ้นแค่นี้พอเลยฮะแค่นี้พอเลยฮะแล้วหลังคุณก็โอเคหาเก้าอี้ที่มันเหมาะสมหลังจากนั้นครับหลังที่บอกครับเนื่องจากว่ามันเกิดจากน้ำในเข่ามันลดลงหลังจากทานบริหารแล้วผมแนะนำดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังอันนี้ครับจะเป็นตัวช่วยเสริมน้ำในข้อเข่าคุณให้แข็งแรงมากขึ้นและทำให้คุณทำกายภาพอย่างนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนึกภาพปะใครสนใจตัวนี้ก็ทักไปที่ DRS